อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมเอกปอนผมจะมาสอนทำรถดริฟต์นะฮะ อย่างแรกที่เราต้องทำเลย นี่ครับ เข้ามานี่ กดที่เครื่อง เราจะทำเครื่องให้เป็น เก้าร้อยยี่สิบห้า เอช พี ฮะ แล้วก็มานี่ฮะ กดที่ยาง ยางเราใช้ตัวยาง หกพัน นะฮะ เสร็จแล้วพอเราแต่งเครื่องเสร็จ เปลี่ยนยางเสร็จ เราก็มาที่เกียร์บล็อกนะ ทำเกียร์บล็อกตามนี้เลยครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็เรามาที่โช้ค โช้คก็ทำตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย ตามนี้ เสร็จแล้วก็เราก็มาที่คอร์ด คอร์ดนี่ก็ถ่วงประมาณนี้ฮะ คอร์ดนี่ถ้าถ่วงดี ดิฟดีมากนะ ถ่วงเยอะไปก็รถพลิกนะครับ ถ่วงน้อยไปก็ไม่ดิฟนะ เสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านี่ครับ เราเข้าเกมมาแล้วครับผม เรามาลองดิฟมันดูก่อนนะ นี่เป็นไงใช้ได้ไหม ประมาณนี้เลยนะฮะ อย่างแรกที่เราต้องปรับคือตั้งค่าครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ปรับให้เป็น Aero แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ตามสไตล์คนชอบนะครับ แต่ผมชอบอย่างนี้ ส่วนอันนี้สำคัญ อันนี้ก็ต้องปรับเป็น normal ครับ เพื่อจะได้แบบรถแบบกราฟิกลื่นๆนะ อันนี้สำคัญสุด เอ บี เอส แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ดี ฮะ โชว์ Modifier คือเราต้องปรับแค่สามอย่างนะ คือมันจะดีมาก มันจะดิฟดีมากครับผม แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มดิฟกันเลยดีกว่า พื้นฐานอย่างแรกของการดิฟคือดิฟเป็นวงกลม แต่วงกลมนี้มันใหญ่เกินไปสำหรับผมนะ ผมจะมาลองดิฟดูดีกว่ามา เริ่มเริ่มกันเลย นี่ฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ โอ้โห ดิฟมือใหม่ก็ประมาณนี้ครับผม บวกไปหนึ่งทีเน้นๆ นี่ครับ อีกทีนึง อีกทีนึง โชว์ โชว์อีกทีนึงครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ ชน เราไปลอง อ้าว ชิบหาย รถหน้ายุบไปหมดแล้ว <laughs> เรา เราไปลองแบบดิฟตามเมืองกันดีกว่าฮะ นี่ โอ้ย รถลื่นดีจริง ขนาดหน้ายุบยังยุบดี เออ นี่ อีกที ดิฟตามแบบเข้าโค้งเมือง อะไรอย่างเงี้ยฮะ ทำไมเราน่าเกลียดจังวะ นี่ฮะ เจอโค้งอ่ะ นี่ ดิฟประมาณนี้ นี่ครับ เวลาเข้าโค้งเราจะดิฟนะ เรากดลูกศร แล้วเรากดดิฟสองที ครับผม จะผมทำช้าไป เจอโค้ง กดลูกศร ดิฟสองทีครับ มันจะดิฟสวยมาก นี่ โอ้ กดไม่ได้ก็กดค้างไว้เลย ครับผมประมาณนี้ ครับ ใครอยากได้คลิปรถยกล้อ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ดูสภาพรถผมตอนนี้สิ <laughs> ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย